สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง มารับชมนะครับ เจ้า SK นะครับ SK 200 รุ่น 3 นะครับ ตักดินแข่งกับ รถดำนะครับรถดำ14 คันครับผมรถดำ14 คันครับ นะ รถดำ14 คัน นี่ครับเรียงเป็นแถวอย่างนี้นะครับเรียงหน้ากระดานเข้าเลยนะฮะ เพราะว่า เททั้งงานเหมาแล้วก็งานเที่ยวนะครับ งานเที่ยว100 กว่าเที่ยวครับงานเหมานี่ก็ใกล้จะเต็มแล้วครับน่าจะไม่ถึง30 เที่ยวก็น่าจะเต็มครับงานเที่ยว ไองานเหมาพูดผิดนะครับแต่ว่างานเที่ยวนี่100 เที่ยวครับผม อันนี้ก็เรามาดูกันครับว่า SK เราจะตักทันไหม นะ จะตักใส่ รถดำทันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ จ้วงใหญ่เลยครับ ป๋า <laughs> หลังจากที่ ซ่อมเสร็จนะครับนี่ จ้วงใหญ่เลยครับ เศษขี้ผงนะครับเข้าไปติด นะ แอดน้อย100 โลครับ มาไงครับ
โอ้ยเมื่อยหลาย
ตามหาหลังคาบ้านพ่อเราบ่ พ่อเราบ่หลังคาบ้าน
โอ้ยพอแล้ว
<laughs> ไม่ใช่คือมนออกลอกกันนี่ โอ้เปลี่ยนแหนบโอ้ เปลี่ยนแหนบแล้วเขาใส่มาแลนต่อเลย เดี๋ยว ใส่คาดบ่ ตกลงคาดเมิดบ่ โอ้เปลี่ยนปั๊มล่าง โอ้นี่ครับแอดน้อย100 โลครับวันนี้ขับเจ้าทะเลใจเสียหนึ่งไอ้หรือเอ้ยไม่ใช่เจ้าทะเลใจนโมนะไม่ใช่ของเสียหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนสายหอนนี่ ทำคัดยกชุดเลยครับน่าจะทำคัดยกชุดเพราะว่าเกียร์ใส่ไม่เข้าครับ กว่าจะเข้าได้นี่เพื่อนเขาไปถึงที่เทแล้วตัวเองยังใส่เกียร์ออกไม่ได้ <laughs> นะครับ โอ้แมลงหวีก็เยอะครับ เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราก็เร่งครับเร่ง เสียบคู่เสียบคู่เลยนะ หลังจากที่วิ่ง ฝ่าฝนนะครับ วิ่งฝ่าฝนกันอยู่สักพักหนึ่งจะพาลงแมงล่าง อันนี้ก็ตักใส่ของเจ้าเป๊กอยู่ครับ ของเจ้าเป๊กนี่จะเป็นงาน เหมาครับแปลงเหมา ส่วน 3คันหลังนี่ครับรวมอินดี้นี่จะเป็นงานเที่ยวครับ งานเหมา2คันข้างหน้า โอ้ดูเช็ดเท้าก่อนขึ้นรถเลยครับ โอ้อนามัยนะวะ
พรุ่งนี้เจอสายหอนครับ
พรุ่งนี้เจอสายหอนเพื่อนว่า อนามัย ที่2แปลงนี้คือเร่งให้จบ วัน2วันนี้นะครับ ป๋าก็บอกจะได้คิดเงินสักที
กับสายลั่น
สายลั่นวันนี้อยู่กับสายลั่นครับ
อยู่กับสายหอน
แปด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 โอ้มาอีกเป็นขบวนครับนี่ ตามมาติดๆเลย ตอนนี้ รถไฟครับรถไฟเทียบชานชาลาแล้วครับ นี่ครับโอ้หลังจาก งานผมบอก ผมกับไปเทงานแปลงบุละ แต่ว่าว่างหันไปอันนี้ นี่ครับ ที่รถเยอะนี่เพราะว่าต้องย้ายมาจากฝั่งบ้านแขมนะครับฝั่งแปลงใหญ่ไอ้ฝั่งบ่อใหญ่เนื่องจากว่าบ่อใหญ่ เจ้าของที่นะครับลูกเขยกับพ่อตามีปัญหากันนะครับ ลูกเขยไม่ได้ดินไม่ได้เงินส่วนแบ่งจากพ่อตานะครับ ไม่พอใจครับ ไม่พอใจก็เลยไม่ให้วิ่งครับ เนื่องจากว่าญาติญาติเขา ฝั่งลูกเขยนี่จะเป็นฝั่งทางออกนะครับ เราก็เลยไม่วิ่งก็ไม่วิ่งครับก็ย้ายรถกลับมาหมดนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่หมดเลยครับรถดำแบ่งกันวิ่งงานเป็นวิ่งสองแปลงครับเป็นวิ่งสองแปลง ก็ แปลงใหญ่ครับแปลงใหญ่งานเหมา กับแปลงเล็กครับงานเที่ยวนะ100 เที่ยว ที่เหลืออยู่นะครับก็จะเก็บงานให้เสร็จกัน วันนี้ก็ผู้รับเหมาครับฝั่งนู้นก็จะเป็นผู้รับเหมา มาแล้วครับทะมึนมาอีกแล้ว หลังจากเมื่อกี้ก็ฝ่าฝนไปรอบนึงแล้วครับ นี่ฮะก็อยู่กับเจ้า SK 200 รุ่น 3 ครับ ตอนนี้ก็ จ้วงใหญ่เลยครับป๋า เพราะว่ารถดำเยอะครับรถดำ14 คันครับ นี่ยังมาไม่หมดนะครับขาดอีก2 คันนะขาดอีก3 คันครับ ต้องเป็น17 คันนะฮะขาดอัมพลนะครับ คัน NPR 175 นะครับแล้วก็ ขาด ล็อกกี้140 ยาง 9นะเครื่อง140 ยาง 9 แล้วก็ ตะตุ้มฮะเสียตุ้มเสียตุ้มแล้วก็เสียตุ้มครับเสียตุ้ม เสียตุ้มนี่ไม่ได้มาครับวันนี้เนื่องจากว่า สงสัยไม่ได้ ส่งข่าวกันครับเนื่องจาก ซ่อมรถเสร็จช่วงบ่ายครับ พอดี น้องๆทีมงานโทรหาครับป๋าบอก ให้โทรหาผม ผมก็ไม่พลาดครับน้อยก็วิ่งครับมากก็วิ่งนะครับ เพราะว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วนะต้องเอาให้จบเอาให้เสร็จนะครับ เพราะว่านิสัยผมแล้วไม่ใช่คนทิ้งงานครับ งานมากงานน้อยผมก็วิ่งช่วยจนจบครับ ตอนนี้ก็โอ้ มากันเพียบเลย มีมาอีกหรือเปล่าครับข้างหลัง มีต่อมาอีกไหม โอ้ยังมาไม่ถึงครับโอ้มาแล้วนู่นครับ โอ้ มากันแล้วมากันแล้ว ตักมันเลยครับป๋าจอย หลังจากไม่ได้ทำงานจริงจังมา วันครึ่งครับ วันนี้ได้ปลดปล่อยแล้วนะจ้วงเลยจ้วงอย่างเดียวเลยป๋า <laughs> เอ้ย ผมหมดกาแฟไป2 แก้วแล้ว ปกติผมเป็นคนไม่กินกาแฟนะ แต่ อากาศบรรยากาศมันพาไปครับเดี๋ยวมันหลับ ก็เลยต้อง ใส่กาแฟไปนะครับ นี่ครับอันนี้งานเที่ยวครับงานเที่ยวก็จะใส่ พอดีพอดีนะครับสวยงาม แต่ว่า สำหรับทีมงานส.แสงทองนี่จะ ถือว่าใส่ดินเยอะครับ ส่วนมากแล้ว คนที่ซื้อดินไปเขาก็พอใจครับ เขาก็ได้ชมนะเขาก็ชมอยู่ว่าทีมงานเราใส่ดินเยอะครับ แต่วันนี้บ่อดินเราจะอยู่ลึกนะครับอยู่ไกลนะครับบ่อดินอยู่ไกลมากวันนี้ แต่ค่าเที่ยวก็ป๋าแกก็ ให้แบบสมน้ำสมเนื้อครับ เราก็วิ่งได้ เอ๊ะทำไมคันนั้นจอด ซีรีส์เราจอดทำไม เนี่ยวันนี้ล็อกในตำนานเราก็อยู่ฝั่งนี้ครับล็อกกี้ในตำนานเราก็มาฝั่งนี้ เดี๋ยวเรารอ วิ่งตามตูดกันไปครับเพราะว่า จะใช้อีกเส้นทางหนึ่งนะเพราะว่าฝนมาแล้วด้วย จะใช้อีกเส้นทางหนึ่งวิ่งเพราะว่าเส้นทางที่ผมวิ่งออกเนี่ยมันต้องไปขึ้นถนนใหญ่ครับ ถามว่าดูไกลไหม มันก็นิดหน่อยนะฮะระยะทางก็ถือว่า ไกลพอ สมควร นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นี่ ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้นะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ถอยเสียบเอาดินก่อนครับ เดี๋ยวตามพวกไม่ทันนะฮะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะครับผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ ไปแล้วนู่นครับ ไปแล้วไปแล้ว